สวัสดี แฟนเพจจ่ากิตครับวันนี้ จ่ากิต มีโอกาสได้ผ่านมา ทำบุญที่วัดเจดีย์แดงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นะครับนี่คือ บริเวณวัดนะครับนี่น่าจะเป็นกุฏิของท่านเจ้าอาวาสนะครับและทางเดินไปสักการะ รูปเหมือนหลวงปู่รองหรือที่เราเรียกว่าหลวงปู่จำลองนะครับ ซึ่งในอดีตนั้นตั้งตอนที่หลวงพ่อยัง ดำรงขันอยู่นั้น เกือบทุกวันนะครับจะมีญาติโยมมากราบขอพรหลวงพ่อกันมากมาย โดยเฉพาะบรรดานักหนุ่มชายฉกรรจ์นะครับที่อยากได้วัตถุมงคลของดีหลวงพ่อ ก็จะมาหาหลวงพ่อกันที่นี่ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ครับนี่คือทาง เดินนะนี่คือกุฏิของท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับ อันนี้คือทางเดินขึ้นไปกุฏิเพื่อไปสักการะหลวงพ่อเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบหลวงพ่อขอพรกันครับ ครับนี่คืออ่า ทางขึ้นนะครับไปกราบหลวงปู่กัน นะครับ นะครับ อันนี้คือ ห้อง พระ ธาตุนะครับเป็นห้องพระธาตุของวัดนะครับ ภายในก็จะมี หอเกี้ยวพระธาตุนะครับซึ่งภายในบรรจุของ ภายในบรรจุพระธาตุไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่รองนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนู้นครับ ในอดีตห้องนี้นะครับ จะมีลูกศิษย์ลูกหามากราบหลวงปู่มากมายนะครับ นะครับ ครับ นี่คือรูปหล่อหุ่นเหมือน รูปหุ่นขี้ผึ้งนะครับ หลวงปู่รองนะครับวัดเจดีย์แดงนะครับ ครับ อันนี้นี่เป็นเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่นะครับ ที่หลวงปู่ท่าน ใช้ เมื่อตอนยัง ดำรงขันอยู่นะครับ มีบาตรนะครับมีชุดพระไตร อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นะครับ นะครับบริเวณนี้คือเดิมเป็นกุฏินะครับ ที่หลวงพ่อท่าน จำพรรษานะครับ สำหรับด้านนี้นะครับจะเป็นตู้วัตถุมงคล ต่างๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้สร้างไว้นะครับ มีการนำมาจัดเรียงเป็นตู้นะครับเพื่อ เก็บไว้ให้ชนรุ่นหลังได้มา ศึกษา นะครับ มีทั้งตะกรุดนะครับด้านหน้าเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุด ยุคต่างๆนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นที่ ต้องการอย่างมากนะครับสำหรับ ด้านในเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเข็มนะครับเป็นเข็มจานนะครับที่หลวงพ่อท่านใช้จาน อักขระต่างๆนะครับ รวมถึงมีเสื้อยันนะครับ นั่นก็เป็นตะกรุดโทนนะครับ เป็นตะกรุดโทน ของหลวงพ่อนะครับ ครับ มีเหรียญรุ่นต่างๆนะครับ พระปกใบมะขามนะครับ ตะกรุด ตะกรุดของหลวงพ่อมีหลายแบบมากนะครับ มีหลายแบบหลายขนาดนะครับแตกต่างกันไป นะครับ ครับ แล้วก็นี่คือครั้งหนึ่งนะครับที่ สมเด็จองค์พระองค์เจ้าโสมสุรีนะครับท่านเสด็จ มากราบหลวงปู่ที่วัดนะครับ และหลวงปู่ท่านก็ได้มอบ ตะกรุด ถวายแด่องค์ท่านด้วยนะครับ ดูจากในภาพน่าจะเป็นตะกรุดสาริกานะ นะครับ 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 นี่คืออ่า นะครับ ถ้า สมาชิกท่านใดนะครับมีโอกาสผ่านมา จังหวัดอยุธยานะครับอำเภอบางปะหันนะครับ ก็ขอเชิญมากราบ ขอพรหลวงปู่รองได้นะครับ ที่วัดเจดีย์แดงนะครับ มาไม่ยากนะครับ มาไม่ยากนะครับ ครับรูปนี้เห็นไหมครับ พระองค์เจ้าโสมสุรีทรง รับตะกรุดจากหลวงพ่อนะครับในพระหัตถ์ของท่านเห็นไหมครับ โอ้มีหลายตะกรุดมีหลายยุคด้วยกันครับแต่ดูแล้วจะมีทั้งตะกรุดสาริกานะครับ อันนี้เป็น เครื่อง เครื่องสังคโลกนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ นะครับ นะครับก็ท่านใดมีโอกาสมา บางปะหันจังหวัดอยุธยาก็แวะมากราบหลวงพ่อได้นะครับที่วัดเจดีย์แดงครับผม